ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Moojaew Story วันนี้หมูแจ๋วก็จะพาทุกคนไปทำกับข้าวอีกแล้ว ถ้าอยากรู้ว่าเป็นเมนูอะไรตามไปดูหมูแจ๋วกันได้เลย ไป หิวข้าวแล้วค่ะ ไปทำกับข้าวกินกันเดี๋ยวนะคะ ยังติดค้างเมนูกะทิเพื่อนๆอยู่นะ วันนี้หมูแจ๋วก็เลยจะทำเมนูหมกเห็ดเข็มทองค่ะ คือเป็นเมนูที่ใส่กะทินั่นแหละ ไปทำกันเลยไป แจ๋วเข้าสวนมาหาเก็บผักอีตูนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่าผักอีตูตายไปหมดแล้วค่ะ แล้วคราวนี้หมูแจ๋วจะเอาอะไรใส่เนี่ย ตอนนี้สวนผักของหมูแจ๋วก็คือ ปกคลุมไปด้วยเครือฟักทองทุกคนนี่มีลูกด้วยนะ เดี๋ยวจะหาว่าโมนี่ค่ะ เออไม่มีไม่มีอีตู่ใส่โหระพาแล้วกันนี่เนาะอืมอ่ะใส่ได้เหมือนกันแหละนี่ จริงไหมคะ คือได้กลิ่นโหระพาแล้วก็เห็นฟักทองอ่อนนี่คือแบบอยากเปลี่ยนไปเป็นแกงเลียงแล้วเนี่ย แต่คือแบบเออเตรียมเครื่องไว้แล้วก็ไม่เป็นไร เมนูนี้ก่อนเลยค่ะ หมกหม้อเห็ดเข็มทองใส่หมู เครื่องหมกของหมูแจ๋วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มีเห็ดเข็มทองมีหมู มีใบโหระพา นี่หมูแจ๋วก็จะไปตำพริกแกงก่อนนะ จะแซ่บหรือไม่แซ่บอยู่ที่พริกแกงนี่แหละค่ะ มาถึงพริกแกงของเรามั่งค่ะทุกคนค่ะ พริกหอมกระเทียมกระชายแล้วก็เกลือเม็ดค่ะ โขลกเลยค่ะ นี่ทุกคนพอพริกแกงได้ที่แล้ว ก็ใส่กะปิลงไปด้วยนิดนึง นี่ใส่ลงไปเลยแล้วก็ตำตำต่อเลยนะ มาถึงที่ขั้นตอนแรกนะคะ ตั้งเตาค่ะ แล้วก็ใส่กะทิลงไป พริกแกงของเรานะคะ ใส่ลงไปค่ะ กะทิเดือดแล้วค่ะ ใส่เนื้อหมูลงไป จ้า หมูเจ๋วจะปรุงรสง่ายๆนะคะ เพียงน้ำตาลหนึ่งช้อนกับผงนัวนิดหน่อยค่ะ แค่นี้พอ ใส่ลงไปเลย ปลาแรมปลาแรมสักนิดนึง หมูสุกแล้วนะคะ ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ น้ำเริ่มแห้งนะคะ น้ำล้างครกต้องเข้าแล้วล่ะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ นี่คือน้ำ น้ำแกงน้ำหมกเห็ดของเรา เดี๋ยวเราจะลองชิมก่อนนะ เฮ้ย แซ่บนัวแล้ว อร่อยแซ่บหมูแจ๋วสิคะ <laughs> คือแป้งมันผสมน้ำนะคะ ใส่ลงไปค่ะ เพื่อความข้นเหนียว ตบท้ายด้วยโหระพาค่ะ ใส่ลงไปเพื่อความหอม นี่ค่ะทุกคนค่ะ หมกเห็ดเข็มทอง หมกหม้อ หมกกะทิของหมูแจ๋วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือแบบพร้อมกินแล้วมา ที่จริงเมนูนี้ต้องกินกับข้าวเหนียวนะ แต่ว่าวันนี้ เรามีข้าวเหนียวแหละ แต่มันเป็นข้าวเหนียวเก่าเราไม่ได้อุ่น ไม่เป็นไร กินกับข้าวเจ้าก็ได้ มาชิมกันเลย แป้งนี่คือเจ้มจนมาก ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็คลายตัวนี่ เห็ดเข็มทอง เป่าก่อนร้อนๆเลย อร่อย แซ่บไม่ต้องแซ่บไม่แซ่บก็ต้องแซ่บไปก่อน อันนี้คือ หมกแบบ หมกแบบง่ายๆหมกแบบไทยๆอย่าไปเรียกแบบไทยๆหมกแบบสไตล์หมูแจ๋วเออที่จริงอ่ะถ้าเป็นแบบ หมกที่แม่หมกอ่ะก็จะใส่แบบ ปลาลุงปลาร้าใส่นั่นใส่นู่นใส่นี่แต่หมูแจ๋วคือแบบอยากกินแบบนี้ง่ายๆรสชาติก็คือมีความมันของกะทิเค็มๆปลาแรมปลาแรมจากเกลือกับกะปิแล้วก็มีหวานจี๊ดนึงจากน้ำตาลแล้วก็ผงนัวที่หมูแจ๋วใส่ลงไป ผักกับ มะเขือพวง ใบเล็บคุด โรยหน้าด้วยลูกโดด ช่วงนี้แสบท้องอ่ะ ก็เลยแบบ ไม่ค่อยกินพริกกลับเท่าไหร่แต่ว่าเนี่ยหมูแจ๋วใส่พริกไปห้าหกเม็ดก็เผ็ดอยู่เด้อ มีความกรึบๆของเห็ด แซ่บนัวจากหมูล่ะ กินอะไรก็แซ่บ ถ้าไปกินอะไรหรือไปกินร้านไหนแล้วมันเหลือหรือมันไม่อะไรเนี่ยแสดงว่าเออมันไม่แซ่บขั้นสุดแล้วล่ะ เฮ้ยตุ้ยกับข้าวเหนียวนี่เป็นตาแซ่บเลย แต่แบบอืมน่ะ ผัวหุงข้าวเจ้าไว้ให้เมื่อคืนเรากินข้าวเหนียวกัน พี่ต้นไม่ได้อุ่นไว้ให้เพราะว่านางไม่มีเวลาแหละนางต้องรีบไปฟอกไงอืม บักเขียเหลียง บักเขียคืนบักเขียหืนบักเขียโก้บักเขียอย่าง หืมโอ้ยกรอบว่ะ เราจะไม่กินเม็ดทางในมันเด้เราเสียเอาเม็ดทางในมันทิ่ม เราเสียเม็ดทางในมันขวาง เราจะกินแต่ เปียกมัน ปกติเอามีดปาดเอาเด้ปกติเอามีดปาดเอา เอ้ย สมาชิกหนี สมาชิกสามโต หนีทำไมหนีไปค่ะ ไปค่ะเอาไม้ดึกเด้ อืมสิมากัดกันอย่างตรงนี้มูจะจะถ่ายคลิปไปค่ะ ไป ไล่หมา ไม่เลี้ยงหมานะแต่หมาที่บ้านเยอะมาก อืม กรอบ ตอนนี้นางนั่งดูหมูแจ๋วเป็นเพื่อนหมูแจ๋วกินข้าวอยู่สามตัว นางจะหยุ่มหัวกัน อืมไว้จะไม่กินละจากน้อยหนึ่ง หอม พริกขี้หนูนี่คือหอม กินลงไปแล้วเป็นไงคะแสบท้อง แสบท้องค่ะ จริงๆหมูจะต้องลดแป้ง ลงแล้วเนี่ยมันข้นเกินไป ยังไม่ได้อาบน้ำใส่เอฟเฟกต์เด้อ ก็จะมีเอฟเฟกต์หลุดจากนี้จากน้อยอ่ะ หืม เคี้ยวโดนมะเขือพวง กรุบกรุบ ขนาดว่าทำน้อยๆไม่ต้องทำเยอะไม่ต้องทำเผื่อใครยังเต็มจานอันเนี้ยเต็มผาถาดอันเนี้ยได้นี่ แซ่บ อุ้ยเผ็ดเผ็ด เผ็ดเมื่อกี้กัดพริกไปคำหนึ่ง ช่วงนี้ก็จะแบบ จะงดเผ็ดลงจะงดของแซ่บลงเพราะละเมื่อวานนี้จัดไม่รู้กี่คาบนะจ๊ะ อร่อย มีพี่อยู่ในตู้เย็นสีดำไหนกว่ากว่า ยายมาซื้อของ มีเข่งละสี่สิบกับเข่งละยี่สิบห้า เขาเขียนตัวเลขไว้อยู่ ลูกค้าบริการตัวเองเลยเนี่ย ฮะ ใช่ มีความอร่อย เห็นไหม ยายเห็นไหมคะ ทุกคน อิ่มแล้วล่ะ ไปขายของแล้ว ชีวิตแม่ค้าเป็นหมูแจ๋ว อร่อยมากเดี๋ยวจะกลับมากินต่อแต่ว่าตอนนี้คือต้องไปขายของก่อน คลิปหน้านะคะหมูแจ๋วจะทำอะไรทุกคนอย่าลืมกดติดตามหมูแจ๋วไว้ล่ะส่วนคลิปนี้หมูแจ๋วจะบอกเลยว่าเอออร่อยบ๊ายบายค่ะ